หนุ่ม กรรชัยโหมงานหนักจนต้องแอดมิทด่วน เผยขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความเป็นห่วงค่ะ เรียกได้ว่าพิธีกรหนุ่มที่ฮอตสุดๆสำหรับหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย ล่าสุดหลายคนนั้นอาจจะไม่รู้ว่าเขาได้ออกมาเผยกลางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเจ้าตัวนั้นได้ทำรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ และรายการโหนกระแสเสร็จก็เกิดอาการน็อกมีมึนๆ งงๆ ไม่มีแรงจนต้องถูกหามตัวเข้าสู่โรงพยาบาล และแพทย์ก็ได้สั่งแอดมิทหนึ่งคืน โดยทางด้านหนุ่ม กรรชัยก็ได้เผยสาเหตุการป่วยครั้งนี้ว่าเป็นเพราะว่าพักผ่อนน้อย ใช้พลังในการทำงานเยอะ ทำงานหนักจนเกิดความเครียด แต่ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ยังไงก็ขอให้หนุ่ม กรรชัยนั้นหายป่วยไวๆค่ะ